แถวแถวนี้นะครับ ตอนแรกปกติแล้วผมสินชัยเพชรโพนทอง ก็ได้รับความรักความเมตตาความอนุเคราะห์จาก คุณพ่อคำเกิงทองจันทร์ มาอุ้มชูผมอยู่ช่วงหนึ่ง พอดีคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดเพลงให้ผมนะครับ หักที่สุดคือเมียน้อย เมียน้อยก้อยฟ้านเปิดดูดู หลังจากนั้นอีพอเพิ่นก็เลยมาจากไปขึ้นสวรรค์สั้นฟ้าไปแล้วนะครับคุณพ่อคำเกิงทองจันทร์นะครับเพิ่นเปิดดูตอนนั้นนะครับหลายกูหลายคนก็เคยฟังแต่ว่าเดี๋ยวนี้จำบ่ได้แล้ว
เราปวดแขนเราเลยเศร้าอุ้ม
<laughs> อ่ะแค้นเฮาสิเสิร์ฟเสิร์ฟเหมือนกันนะจะ กลอนเหมือนกันนะ อืม อ่ะค่อยๆฟังกันไปนะครับหลายๆก่อนนะครับเมื่อนี้บ่ว่าสิเป็นปอบใจแม่ห้าง บักเซียนสุด อ่า แล้วอ่าไม่ยังล่ะ <laughs> ผัวคนสุดทองนะครับบวชหาบาปกราบหาหวยของเก่าเราสู่ฟังหลายๆก่อนสินชัยสิริล่ำได้ ลองให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังมวลๆน้ำกันนะครับผม
ออกออก
ละดวงเอ้ยดวงเพิ่นว่าดวงของข้ากลับมาลำคือเก่าบางคนไปเด้อ กล่าวเอาว่าเศร้าแล้วสิบ่ลำ บัดนี้กำน้ำจ้อหมอสินชัยบ่หูเมื่อเมียเขาป่ายาห่างหันมาสร้างคณะลำ นี่ละนอสังขลาพันว่ามันบ่แน่มีเกิดแก่เจ็บตาย แม่เอ้ยบ่ว่าชายหรือหญิงหากเรื่องจริงโอ้ยเห็นมาแล้ว บ่มีแนวคงที่มีไต่ต้องมีเกิด คันมีปิดก็ต้องมีเปิดได้ โอ้ยมีให้นั้นพองหัวโอ้ โอ้ ย มีขวาต้องมีซ้ายมีเจ้านายต้องมีภัย ผมแต่งงานกันมาจนว่ามีลูกเต้าหอดเศร้าเก่าโอ้ยห่มสะแบงโอ้ย คือมีแนวกันแกงขีดเส้นแบ่งเป็นสองทาง ระหว่างผมกับเมียเกิดเบื่อกัน สัมพันธ์ห่าง แยกกันเป็นสองทาง เมียวางป่าละเว้นผมเลยเป็นพ่อห่างโอ้ ทาง ลูกเป็นสาวเป็นนางเมียวางป่าฐานะลมบ่สมมุงดังคะเน เสาเงินเสียฟ้าเงินห่างเดินทางมาบ้านเก่า คำม่วงเด้อทิ้งเขานอนซึม เศร้าสี่เดือนน้อย ทางชีวิตขาดเคลื่อนหวนเคยอุ่นป่านมีผี เมียผมป่าลานี่อยู่บ่ดี ได้นอนแรง เมียย่านแสงเทียนเสาเกิดหูเบาใจมอง เพราะเสือคน หนีกระบอกเงินงอกพอหาใด ดอกสามเมีย ถ้าแฟนเชื่อให้เป็นแรงใจผมคือเก่าหาเอาไม่ก็ได้ มีเงินไว้ถ้าแต่งดอง มีบ่นอพี่น้องแม่ห่างทาวาเข้า กัน
มีบ่สาวแม่ห้างแม่ไม้ ฮะ แม่งอยู่บ่ ว่ามาสร้างว่าเถอะเนาะฮะนี่เนาะ <laughs> มาสร้างว่าสิมีแม่ห้างรุ่นนี้แต่เนาะบาทที่นี่เนาะ เป็น อ่าเป็นตาเป็นตาได้ต่อบ่เนาะเป็นตาได้บ่เนาะเนาะอืม อย่าตัวกันเด้อห้างกับว่าห้างเด้อ
ผมสินชัยสิขอจองไว้แต่งงานนอกินเลี้ยง ซื้อเสียงดังไปหน้าหาเงินตาได้ง่ายโอ้ ง่าย สาวแม่ห้าง แม่ไม้ให้คอย แม่นาเดียวแฟนสายนั้นพัน โอ้ ยโอ้ยหนัวโอ้ยหนัวโอ้โอ้โอ้ โอ้ยละนา
สวดสวดแน่ปาดขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแม่ อัน หนาวบ่ โอ้หนาวก็มานั่งตากแดดใกล้ๆหมอลำก็ได้เด้อคุณแม่เด้อบ่ต้องอายหมอลำเด้อแม่เด้อบ่ต้องอายหมอลำมือนี่ อ่ะเอาอีกจักกลอนหนึ่งนะครับผม เอาบักเสียงสุดก่อนเนาะ เดี๋ยวผัวคนสุดทองปลอบใจแม่ห้างค่อยๆฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เช็ค ไม่เหมือนกันนะมันเป็นบาดังบาบอจังไดบุนี่ <coughs> ครับแม่ ครับผม จ้า
นี่ละเนาะแม่ป้าเขาเอิ้นว่าบักเสียนสุด แทงให้โลปานมันหมดเข่าเบิ่งเห็นถึงสามก่อน มีงานใดก็ตามถอนนางหน้าแป่นดอกกอนงู ทั้งเอามือพันกาหัวยุ่มยุ่มถึงเลียเล่นดอกตาย น้ำ เสียนสุดนางอามตามลงแต่ตอดบ่มีแต่ง ไผลงเส่งถ้าคอยอยากใส่แต่ทางโอ้ยเจ้าของวัน เปิดย้ำไหนก็ง่ายทองให้เราต้องได้แต่ใจ คุณแม่เอ๋ยให้เราตายหกสี่หามันยังมาแต่ตำสามโอ้ โอ้ย เจ้ามือหัวอยู่ยามยามบักสุดนั่งกำลังตาย เงินถือมาหลวงหลายปัดสังกายเป็นหลวงน้อย แทงบาใดก็เลยจ่อยไปทางสูงผัดลองอาโอ้ ตาม นอคุณละพอน้ำเท่าใดแห้งแล้วสิบเอ็ดพร้อมได้เติมกิน จนเส้นสุดนั้นเส้นเงินอยู่ ในกระเป๋า นางวอกเขาอยู่ในอาวง โอ้ โอ้ยหมู่เขาถ้าคอยหาย ขันแจงลายมึงคือเกียงยามาเทียงบอกแต่หมู่ขันแม่นโตนั่นหูคือมาเกียงก่อนเขา โหย บัดหอดคำสิเว้าบักสุดนางเครื่องใจ เอ้ยปากยืมน้ำไผ่ แม่นผู้ใดเขาหนีจอย หมู่เพิ่นคอยขอหาขอสิบย้ำสุดเถือก ย้ำสุดเปิดคักแล้วเขาหนีจอยบ่ซอยเหลือเดโน ละสุดเอ้ยสุด เคยเห็นมาทุกเมื่ออย่าไปเสือแต่หูโต แนวให้รอในฟ้าติบเพื่อนนั้นเอาดอกงุมวาย มีงานใดไก่ไก่บักสุดไปบ่ให้ผ่าน ยามสุดแทง เจ้ามือจนว่ายานยามเมื่อบ้านใดยางเงา เออโอ้ย ละสุดเอ้ยสุด สุดจุดปดแท้ละเจ้าเรากะบ่มีกิน บักเสียนลินเสียนยักกะบ่เหลือดอกพ่อลอย คักละนอเสียนละสุดข่อยงานใดกะคือโอ้เก่า ที่แรกนั่งแทงเขา บ่ทันดนดอกเจ้าโอ้ยเสียนสุดเป่า เบิ่ง เพิ่นแทงเห็นคอ แห้งโอ้ ย อ้อยหนอโอ้ย แฟน แฟนโอ้ย
ขอบคุณครับ ครับผมครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังคอยฟังเนาะครับเนาะจังคอยฟังไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมื้อนี้หลายๆก่อนนะครับอดใจรอสิจัดไปเรื่อยๆครับผม รอๆบ่แม่ คือมืดแต่ละแม่ ใช่หรอ มันก็แม่นเหรอแม่แม่หันทางไหนมาให้ลูกเบิ่งเทื่อที่แรกปาด อุ้ยมาผู้งามแต่ละแม่ฮะแต่ว่ากะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคักๆกันโอ้ยงามแบบมืดมืดแม่หามองแจ้งแจ้งเนี่ยเด้อ เดี๋ยวพอจะไปเปิดเบิ่งห้วยนาปกติถ้าแป้งหรือสุกทานปฏิวาท่านดอก
เขาเจ้าเอิ้นพระไม้
ฮะ
คันหนาดำเขาเจ้าที่เปรียบเทียบว่าหนาดำคือพระไม้
โอ้หน้าดำคือพระไม่ อ่ะมาตามสคริปต์ครับอาจารย์